อะไรพ่อ
แม่งหาอย่างน้อตอดพื้นตีนบัดเนี่ย
เจ็บไหม
กูว่าไม่ได้กินหรอก
โอ้ยตักใส่ถ้วยมายังจะไปไหว้เจ้าที่ มาแล้วค่ะมาแล้วสองพ่อลูก พร้อมอาวุธครบมือนะคะ
คืออยากจะกินแกงแกงนี่ยังขอบพ่อใหญ่
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก นี่แกงขี้เหล็กฝีมือพ่อแสวงเนี่ยสุดยอดนะ
ใส่อะไรคะ มีหนังควายไหมคะ
ใส่อย่างพอ
ใส่หมูก็ได้ใส่สามชั้นอ่ะ
ใส่หมู
ใส่หมูสามชั้น
อ่า ถึงแล้วตัดเลยตัดเลย
เราต้นนี้หรือเอาต้นไหนด้วย
ไปเอาต้นไหนก่อน
ไปเอาต้นไหนก่อนเนาะ
เอาต้นนี้ก็เต็มแล้วนะเนี่ย ไม่กินไม่หมดแล้วเนี่ยทำไมสวนดูแบบเกลี้ยงเกลามากเลยเหมือนคนโกนหนวดใหม่เลย
เออทำไมอะพ่อ ทำไมมันไม่รกลุงลังเหมือนแต่ก่อนแล้วอะ
เอามันไม่ลกแล้ว เครื่องดีเนาะ
ฮะ
เครื่องดีแต่ยินตัดบ่อย
อ๋อเครื่องตัดดี
เครื่องตัดที่ซื้อมาใหม่อะเหรอ
เออก็เลยทำให้ช่างตัดก็ขยัน
อ๋อ มันไม่เหนื่อยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้น ใช่
โอ้ยวิวหลังสวนสวยมากเลยอะสะอาดสะอ้านเกลี้ยงไปหมดเลย ไม่เห็นเหลือต้นไม้แล้ว เออรั้วเหลือไม่มีแล้วอะปรากฏว่าเขาขุดลอกคลองค่ะ คุณผู้ชมคะกลายเป็นเราเห็นคลองข้างหลังเลย ปกติมันจะรกมากนะ
ใช่ เราก็ลอกคลองซะหน่อย
พี่พี่เอาเอาอะไรมาลอกอะ
เอาโลตัสมา
เอาแมคโฮ
เออ
โอ้ย นึกว่าพี่สำราญสำเรียนเอามือขุดนะเนี่ย
โอ้
ฮะ
ใครจะมาคนได้น้ำน้ำคลองสะอาดแล้วนะ
สะอาดเลยอะดูดีเลย
ใช่ ดูดีเลย
น่าเดินเลยอะ
เออน่าไหวไหมลงไปไหว้สิ
เอยเดี๋ยวเออน่าเฮ้ยไหวไม่ได้
ไหว้สิ เอาไหว้ไม่ยากนี่ไง
อ๋อคนละไหว้ละ
สาธุอืม
โอ้ย
เอ๊ะทำไมเราไม่นั่งเรือมาเนาะ
เออ
นั่งเรือมาขึ้นฝั่งท่าขี้เหล็กเนี่ย
อืมสองต้นนี้นึกว่าจะตาย
อ่า เฮ้ย มันรอดน้ำท่วมมาได้ไงเนี่ยอืม
เออมัน
กิ่งตายก็มี
โอ๊ยโอ๊ยโอ้ย
อะไรพ่อ
ปวดแม่มึง
อะไร
ไปเหยียบอะไร
แม่งหาอย่างน้อตอดพื้นตีนบัดเนี่ย
เจ็บไหม
เจ็บแน่อยู่
มดหรืออะไร
หมด
ไม่ใช่งูนะ
อ๋อ เฮ้ย
แม่น
เออ มันเตี้ยก็ดีเหมือนกันนะ เก็บง่ายดีไม่ต้องโน้ม
เนี่ยที่ปลูกไว้เนี่ยทำไมรู้ไหมเพราะว่าพ่อแม่เขาชอบกินแกงขี้เหล็กมาก
อืม
เราก็เลยอยากจะปลูกไว้สะเดาอะไรพวกเนี้ย
อาหารชั้นสูงทั้งนั้น
เออคือเราก็ตั้งใจปลูกไว้ให้เขากิน
เออมัน มันยอดสูง
เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรให้กิน
เอาใครไปตัดอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
เอาแก่ๆมาทั้งนั้นเลย
โอ
เอาเหรอ
้
เหรอ
พี่กัมพู
เอาเขาตัดแบบไหนล่ะ
นี่ดูพ่อเขา ดูพ่อเขาตัด
ไหนอ่ะ
อ่อนๆ ส่วนพี่กัมพูตัดกะ
เอาเหรอ ตัดแก่ไปเหรอ
มันแก่ไปใช่ไหม
โอ้
แต่กินแก่ๆก็ดีเหมือนกันนะพ่อได้เคี้ยว
เอาไปเอาไปรูดไปรูดเอาไป
เออมัน
ไปรูดเอาเนาะ
รูดเอา ไปไป
แก่ๆที่อร่อย
อืม
โอ้มันต้มไม่เปื่อยหรอกนี่มัน
มันต้มไม่เปื่อยตี อันนี้ใบแก่ไปเนาะ
โอ้ย
อ่า แล้วก็กลับมาต้นแรกนะคะ ที่เราเดินผ่านไป ต้นนี้จะดกนิดนึงแล้วสูงด้วยนะ เอาตัดจังไดนอกบานนี่สูงคักคุณนะน่าจะประมาณตึกสองสามชั้นนะแล้วต้นมันเล็กด้วยเนาะ
นี่ก็บ่หาขึ้นไปอะ
เหรอ มันมันเหนียวอะพ่อ
คนนี้เนี่ยเก็บให้มันได้หลายๆ
เก็บให้มันได้หลาย
มันจะกินเบิดบ่ล่ะมันบ่เบิดก็เททิ้ง
ว้าอ่าเสร็จกูว่าไม่ได้กินหรอก ถ้า
ๆ ก่อนจะนั่งก็มีลีลานิดนึง
ถ้า โอ้ยปาลิเกเนาะกว่าที่ได้เด็ด
เอามาทำไมเนี่ยไม่ใช
โอ้โห เหมือน้คุณเคยดูไอ้ฉากนี้ไหม ฉากพระเอกกับตัวโกงจะลบกันน่ะ ต้องฆ่ามัน ต้องฆ่ามันน่ะเห็นไหม
เราได้ค่ายัง
อย่างขยับไปขยับมาลำขยับไปขยับมาวนกันสามรอบ เผาเลย
เอาหมดนะใบแก่แก่ก็เอานะคะ เพราะคนนี้เขาจะกินหญ้าแก่
เออ เอามาแก่ๆเลยครับครับอือหืออือหือท่าเด็ดโอ้โห โอ้โหท่าเอ่อโอ้โห โอ้โห ท่าลูกขี้เหล็กครับ อือหือ เดี๋ยวพ่อแหวงก็จะบอกเฮ็ดเลนเฮ็ดหัวเนาะสั่น
แนวกินเดสดี
เออ
แกงขี้เหล็กเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบย่านางนะคะ โอ้โห เราใช้อย่างทนุถนอมเลยนะคะ เพราะว่ามีอยู่ต้นสองต้นเอง ใบยะนางเนี่ยไปคั้นน้ำมันจะได้ลดยูริกในพวกผักยอด พวกยอดขี้เหล็กพวกนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเก็บเลยนะ เด็ดใบเอานะคะ เราไม่เอาเครือมันเนาะเพราะว่าเขาจะได้ยังอยู่อืมพอได้อยู่พอได้อยู่ ใบยะนางค่ะ ใบยะนางอ้าวแล้วเราเอามาต้มนะคะ ต้มให้ประมาณเนี้ยค่ะ นี่คือ
โอ้เละแล้วว่าไหนบอกไม่เละ
ขี้เหล็กที่ต้มเสร็จ อะ
ฮะ
มันก็จะเป็นใบที่ผสมกันระหว่างอ่อนกับแก่
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละผมชอบ
คนฟันดีก็เคี้ยวไป
ใช่ ชอบกินแก่ๆหน่อยไปกินอ่อนๆมาต้มเละหมดมันก็ไม่ได้เคี้ยวมันกลืนอย่างเดียว
ค่ะ นี่คือน้ำขมนะพี่กำภู
จริงเหรอไหนไหนไหน
น้ำขมเนี่ย คุณจะต้องเอาทิ้งไม่ได้
ขอชิมหน่อยสิ
มันกินไม่ได้
ไม่มันขมแค่ไหนผมอยากจะรู้
อ๋อ
ไหนไหน
สดเลยอะ
เฮ้ยจริงเหรออุ้ยเออขมจริง
ไปคายออกดิไปกลืนทำไม
ขมจริง
ขมมาก
แบบเหมือนบอระเพ็ดเลย
อ่า นี่ค่ะ ก็ถึงต้องต้มก็ออกไง
เออเพิ่ง เพิ่งเคยกินแบบอ้าเหมือนบอระเพ็ดจริง โอ้อะน้ำที่สอง
มันจะจืดไปหรือเปล่า
ไม่เจอหรอกไม่เจอหรอกโอ้
แบบโบราณเลยจ้า ไม่ต้องใช้เครื่องปั่นนะจ๊ะกรองเอาน้ำใบยะนางนะคะ ตั้งไฟเลย เดี๋ยวให้พ่อแหวงเป็นคนปรุงนะคะ เดี๋ยวโขกเครื่องให้นะจ๊ะ อ่า ใส่เครื่องเข้าไป ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ อร่อยทุกเมนูก็ต้องน้ำปลาร้าแม่ทองนาคนี่ละจ้า อ่า ค่อยๆเหยาะไปนะคะ แล้วก็ทุบตะไคร้ใส่ลงไป อ่า แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือใบมะกรูดกับข่าซอยนะคะ ตะไคร้ด้วยนะจ๊ะ พอเดือดแล้วใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ หมูสุกแล้ว อืม ดูค่ะหน้าตาดีไหมคะ น่ากินมากเลยอะ
ผมผมผมจะชอบ
อืม อายุได้แล้วแหละ ถ้าชอบของขมอะ
ใช่
<laughs> ไม่ตักใส่ถ้วยอะ
ไม่เป็นไรร้านเลยครับ
ราดเลยเหรอคะอ๋อ
แต่ถ้วยเดียวขี้เกียจล้าง
รู้สึกจะเน้นหมูนะเราอะเออ
โอ้โหผมไม่น้องผมจะใช้ประมาณนั้น
<laughs> ได้เลยว่าใส่หมูไปเส้นหนึ่งพ่อก็บอกให้ใช้ครึ่งเส้นแต่ว่าแหมดูเห็นพี่สำลินชอบไงอะไปไปตามพี่สำลินไปดูว่าแกงขี้เหล็กฝีมือเราจะเป็นยังไงนะคะ ไม่เห็นมีใบขี้เหล็กเลยมีแต่หมูอะ
ไม่ได้ผม
<laughs> น้ำมันใสน้ำมันใสอ่าผ่านจ้า
อืม แกงขี้เหล็กเรา
กินได้หลายวันเลยนะคะ
โอ้ยนี่ของชอบเลยนะ กินมาตั้งแต่เป็นเด็ก
นี่ใครกินไปมั่งเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
เออ
หืม
เห็นว่าเราแกงตั้งเต็มหม้อเลยไม่ใช่เหรอ
บอกแล้วให้เก็บมาเยอะ
ก็แม่ทองนาคเขาบอกว่าเขาเป็นของชอบเขาเลยนะ
ๆก็ใช่ไง ก็จะน่าเห็นไหมจะหมดแล้วนะคะ แป๊บเดียวเห็นไหมคะ ถึงถึงก้นหม้อแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้กินรีบเลยนะจ๊ะ โอ้ตักใส่ถ้วยมายังจะไปไหว้เจ้าที่
เอาเราก็กินเฉพาะเราเนาะ ก็พยายามกินเฉพาะเราเองเราก็ตัก
กินเฉพาะคนรู้ใจ
เออ น้อยหน่อย ไม่ต้องไปตักเยอะ
อืม โอ
อืม้
กับข้าวคุณกำภูนะคะ
จำนี่ละถ้าอยากจีจ้าก็นี่จะบองแม่ทองนาคไป
อืม
อืม ตามไป
เออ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 หมดไหมล่ะน่ะ
เนี่ย หืม เหลือแล้วแจ่วบองแม่ทองนาคก็ต้องมี นี่ เสริมเข้าไป ลูกโดด นี่ มีติดตู้เอาไว้นะฮะ เพราะว่าต่อให้เราทำกับข้าว แค่เนี้ย เราก็มีแจ่วบองไว้มันจะทำให้คู่รสชาติ อืม
อืม ใครเห็นก็อยากกินด้วยนะเนี่ย คุณเนี่ย
อืม
กินเป็นตาแซบหลาย
อืมแซ่บดีเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อืม
ขี้เหล็กขี้เหล็ก อย่าลืม อย่าลืม อุตส่าห์แกง
ขี้เหล็กก็สวนเรา อืมว่าพ่อแหวงนี่ทำขี้เหล็กอร่อยจริงฮะ
พ่อแหวงเหรอใส่ผงปรุงรสอยู่สามช้อนที่เหลือรัชนีค่ะ
ว่าไป
เราเป็นคนใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาค
เอาเหรอ
ใช่แล้วก็โขืกพริกโขกกระเทียมใส่
อ ม
พ่อก็บิดตะไคร้ใส่คือสองพลังบวกอะ่ะ
อืม
อ่า เราก็
นี่ได้อร่อย
เราใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวเลย พ่อเป็นคนปรุงอ่านู่นนั่นนี่นิดหน่อย มันก็อร่อย แล้วว่าน้ำปลาร้าสำคัญมากกว่า
อืม
เนาะถ้าน้ำปลาร้าอร่อยอ่ะ มันก็อร่อยอ่ะ
ใช่ น้ำปลาร้านัว
มันมันทำให้ใครทำก็อร่อย